ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอผมพีเตอร์ซียูนะฮะวันนี้เราจะมาเปิดกล่องนะฮะกล่องสิบปี นะฮะกล่องสิบเอ็ดปีเนี่ยปีที่สิบเอ็ดนะฮะแต่ตัวเลขไม่เปลี่ยน เอาเป็นว่าหน่วยสืบสวนนะฮะโอเค อ่าฮะ แค่นี้ก่อนพอไหม อ่ะมีช่องว่างสองช่องนะฮะตอนนี้กี่กล่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามกล่องนะครับผม นะฮะ มา อันนี้คือของอีเวนต์ดังนั้นในตัวนะครับผม กิจกรรม นะฮะสิบสามกล่อง กดเปิดครับป้ายดีครับ กดเปิดฮะผักครับกดเปิดครับยันครับกดเปิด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  มียันสิบห้าด้วยนะครับผม นะฮะทิปสามครั้งอีเวนต์นะฮะ มีพื้นที่ไว้ไหมเนี่ย มีผักกิจกรรม ดีเนี่ยกดใช้เลยฮะ อ่าฮะมีแมวกวักอีเวนต์โอเค นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเก็บของใส่ก่อน เค้กไว้คลังรวมได้นะอ๋อขายได้ ผักผักคลังส่วนตัวได้ไหมอ่าได้ แมวกวัก แมวกวักใส่คลังไม่ได้อีก ชิบหายแล้ว ชีวิตยุ่งเหยิงนะฮะ เมื่อกี้ไปสิบสามนะสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะยี่สิบเอ็ดอ่าฮะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวนะ ขอยี่สิบห้ากล่องฮะ นะฮะขอยี่สิบห้ากล่อง เดี๋ยวยี่สิบห้ากล่องไม่ได้ฮะ เอ้ย เอายันไว้คลังก่อนอ่าฮะ เดี๋ยวนะทิปไว้คลังได้ไหมเนี่ย เปิดคลังไม่ได้แล้ว นะฮะเปิด อ้าวแม่งใช้คลิกแล้ว กดผิดใช้คลิก โอเคไม่ได้เลยประดงประดับมันอยู่ไหนวะ โอเคเราเหลืออีกสี่กล่องนะฮะครบยี่สิบห้ากล่อง อ่าฮะ กดดีไปก่อน อ่าฮะได้ยันสิบห้ามาอีกใบ นะครับผม คือยี่สิบห้ากล่องเนี่ยเราได้ผักมากี่อัน นี่ผักเพียบ นะฮะ ยันก็เพียบยันห้าด้วย คำรามแม่ง โอ้ย คำราม แมวกวัก โอเค โอเคครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะ ยี่สิบห้ากล่อง เราได้อะไรบ้าง สิ่งที่ขายได้น่าจะเป็นยัน ยันสิบห้าเนาะ อย่างอื่นก็เป็นไอเทมกดใช้นะฮะ ใช้ในการเก็บเวลนะครับผม อีเวนต์นะฮะ เดี๋ยวไม่ได้ แลกเปลี่ยนไม่ได้นะครับผม โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะ ยี่สิบห้ากล่องเราหายไปแล้ว เรายังเหลืออีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากล่องนะครับผม น่าจะประมาณนั้น น่าจะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากล่อง เอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะฮะ บ๊ายบายครับ